เอ๋ย ใจโยกมา เอ๋ย เอ๋ย เฮ้ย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 เออเฮ้ย2 วันที่พวกเองเตรียมมาจำให้ได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผอ.เพิ่งได้รับแจ้งว่าต้องร่วมขบวน2 วันพวกเองจำให้ได้นะจะกินใครเฮ้ย สงสารเด็กเก่งมากลูกเก่งมาก โรงเรียนเทศบาลตำบลประโคนชัยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะมีขบวนรณรงค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดในเขตพื้นที่ด้วยนะคะและขบวนแม่บ้านนิยมไทยพี่น้องชุมชนวัดแจ้งค่ะ อย่าลืมไปจ่ายค่าชุดด้วยนะคะ <laughs> สวยงามมากเลยแม่ จำไม่ได้เลยนะ ละออและ สวยมากค่ะ แต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าคะ3 วัน ท่านผู้ใหญ่นะคะ ท่านผู้ใหญ่หมู่ที่1มาหรือเปล่าเนาะ
ขบวนเทียนพรรษาของชุมชนวัดแจ้งหมู่ที่1นะครับกำลังจะผ่านกองอำนวยการ ที่บริเวณ หน้าโรงเรียนอนุบาลประโคนชัยอำนวยกิจราชวิทยาคารนะครับหลังจากที่ ขบวนรำของนักเรียนของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นขบวน รำขบวนแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดแจ้งและก็โรงเรียนเทศบาลตำบลประโคนชัยนะครับปีนี้เรามี2โรงเรียนที่จะมาร่วม ในขบวนเทียนพรรษาของชุมชนวัดแจ้งหมู่ที่1นะครับ นอกจากขบวนรำของเด็กนักเรียนขบวนรณรงค์การละเล่นพื้นบ้านของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลตำบลประโคนชัย ขบวนรำของนักเรียนโรงเรียนวัดแจ้ง ก็จะมีการแสดงของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนวัดแจ้งหมู่ที่1อีกนะหลายขบวน นะแล้วก็มีขบวนอาหารเทิดพระเกียรตินะครับ มี ขนมพื้นบ้านนะหล